ซาวกับ MFM แล้วเขาก็ต้องการันตีให้เราได้แล้วแหละว่าลูกเราไม่เป็นไรนะคะคือเขาจะดูไวไม่ไวอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่แค่เราซาวกับเขาอ่ะลูกเราก็ต้องดีใช่ไหมก็คือเขาเป็น MFM แล้วเขาดูให้แล้วอ่ะถ้าผ่านมือ MFM แล้วอ่ะ เราก็ต้องสบายใจแล้วถ้าลูกเรามาเจออะไรทีหลังอ่ะเราค่อยไปคุยกับเขาอีกทีว่าอ้าวทำไมแบบคุณหมอไม่เห็นอะไรเงี้ยซึ่งบางอย่างมันไม่เห็นได้นะอันนี้มันก็ไม่ผิดนะแต่ถ้ามันใหญ่จริงๆอย่างเช่นหัวใจรั่วแบบ1 เซนอย่างเงี้ย อันนี้ต้องเห็นเนาะแต่ถ้าแบบหัวใจรั่ว หัวใจแบบกล้ามเนื้อหัวใจอ่ะเนาะก็คือ ประมาณสัก2 มิล3 มิลหรือว่า4 มิลอย่างเงี้ยบางทีก็หยวนๆได้นะมันก็ไม่เห็นได้แต่พวกเนี้ยหมอจะไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าถ้ามันแบบเป็นหลักมิลอ่ะอย่างเช่น มิล2 มิลอย่างเงี้ยหลังคลอดมันมักจะปิดเองได้นะคะแต่ถ้ามันเป็นหลักเซนหรือว่าแบบ5 มิลขึ้นไปเนี่ยมันต้องเห็นนะคะถ้าไม่เห็นเนี่ยแสดงว่า อ้าวมีอะไรหรือเปล่าถ้าอาจจะยากหรือเปล่าทำให้ดูไม่ได้แต่คุณหมอเขาก็จะโน้ตไว้อะเนาะว่าเป็นแบบท่ายากดูไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าเขาดูให้แล้วผ่านตาแล้วเนี่ย เขาก็การันตีให้เราแล้วแหละว่าแบบมันปกติอะนะ ซึ่ง แล้วแต่คนนะของหมอเนี่ยก็จะใส่ โฟลเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าหมอใช้ดูผนังหัวใจรั่วด้วยดูลิ้นหัวใจรั่วด้วยแล้วก็ดูทางออกซ้ายขวานะคะก็แล้วแต่นะคะว่าคุณหมอเขาจะถนัดแบบไหนบางคนก็ไม่ได้ถนัดใส่โฟลเพราะว่ามันเสียเวลาก็มีนะคะ แต่ว่าข้อแม้คือผ่านการซาวกับ MFM แล้วก็สบายใจได้แล้วนะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลียขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย